สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Into the Dead สอง นะครับวันนี้พี่ก็จะมาพูดในส่วนของเรื่องสกินนะครับ สกินบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันมีประโยชน์นะครับใช้ได้หลายอย่างนะครับ บางคนอาจจะมองว่าแค่ความสวยงามแต่จริงๆมันจะมีพลังแฝงของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ อ้าวเฮ้ยกดผิดชิบหายแล้วกู เอ้า เอ้าได้ที่หนึ่งด้วยเหรอวะ เชียเพิ่งรู้ เออเออไม่เป็นไรครับข้ามไปก่อน กดผิดมือมันลั่นครับ โอเคโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมันอยู่นี่เออแม่งกดผิด สังเกตนะครับสกินบางอันก็จะเป็นสกินแบบอืมเห็นไหมครับ แบบซื้อธรรมดานะครับแต่ดูดีๆนะครับมันจะมีสกินบางตัวนะครับที่เพิ่มความสามารถพิเศษครับ จุดสังเกตนะครับเวลาเราคลิกไปดูครับมันจะเขียนนะครับเห็นไหมเพิ่มกระสุนเจาะทะลวงครับหรือจุดสังเกตอีกอย่างนะครับ พวกนี้จะซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่น คาวนะครับเพราะนั้นใครมีคาวก็สามารถซื้อได้นะครับอันนี้รู้สึกว่าเพิ่งจะเพิ่มมานะครับอัปเดตเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับอันนี้นะครับ จี เก้า หนึ่ง หนึ่ง Enforcer นะครับ แล้วก็มีตอนนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็มีปืนแฟดคาเทลนะครับเห็นไหมครับทำให้ยิงได้เร็วขึ้นซึ่งก็ช่วยเหลือได้เยอะนะครับ อันนี้พี่ยังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะเพิ่งเห็นมีนะครับเดี๋ยวค่อยมาซื้อก็ได้ครับเพราะว่ายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ที่มีเพิ่มอีกก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับบีเชอร์ครับ เพิ่มกระสุนหีบแต่พี่มองว่าแม่งกระสุนมันก็เยอะอยู่แล้วนะแต่มันน่าจะเพิ่ม reload จะดีกว่านี้นะก็โอเคครับใครมีก็ซื้อได้นะ นี่พี่ก็จะรีวิวนะครับมีสกินตัวไหนที่ว่ามันเพิ่มความสามารถพิเศษมาบ้างนะครับ ส่วนอันนี้รู้สึกจะยังไม่มีนะครับอันนี้ยังเท่าเดิมนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มในส่วนของตัวนี้ครับ นี่เลยเพิ่มกระสุนระเบิดอันนี้น่าน่าน่าอัพนะครับเงื่อนไขการใช้ก็คือต้องเลเวลสิบห้าอาวุธต้องเลเวลสิบห้านะครับ ซึ่งปลดได้ราคาหมื่นหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องปลดทุกสีนะครับปลดสีที่เราชอบมาหนึ่งอันก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะไปลองให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างของพี่นะครับตอนนี้ที่มีนะครับ ซึ่งจริงๆอยากจะบอกว่าเวลาเล่นไอเนี่ยครับมันเหมือนเป็นบั๊กหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะเวลาไปเล่นด่านที่น้องเป็นสังหารโหดลีเจียนอ่ะมันจะเพิ่มกระสุนระเบิดลงไปให้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครอัพมาก็จะทำให้ผ่านได้ง่ายเลยนะครับวันไหนเดี๋ยวถ้าเป็นด่านลีเจียนเดี๋ยวพี่จะให้ดูครับว่าเอฟเฟกต์มันมีผลจริงๆนะ แม้กระทั่งปืนเกาติ้งครับหรือที่เรียกกันปืนเนี่ยตัวนี้ครับ พี่ก็เพิ่งอัพไปแต่พอไปเล่นในนั้นมันช่วยเพิ่มทำให้โหลดกระสุนเร็วขึ้นจริงนะครับอันเนี้ย นะครับพี่เพิ่งซื้อไปสกิน มันก็ทำให้แบบโหลดกระสุนได้เร็วขึ้นครับแต่ว่ายิงก็ยังเร็วเท่าเดิมนะครับ <laughs> คือแต่มันก็ทำให้โหลดเร็วขึ้นนั่นแหละก็เร็วขึ้นมาหน่อยก็ดีนะครับเดี๋ยวไปลองสาธิตให้ดูแล้วกันครับ ว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยว กดไหนวะเนี่ยกดผิด <laughs> วันนี้เป็นไรวะมึนๆเดี๋ยว เอ้ยเอา มาเดี๋ยวเราลองที่ด่านแรกแล้วกันจะได้ไม่นานนะ อย่างตัวเนี้ยอะที่พี่มีตอนนี้ก็มี อุ้ย เอา เอา เป็นอะไรของมึงวะเนี่ย รู้สึกระบบมัน sensitive ไปหน่อยนะ เนี่ยครับ อย่างที่ตอนนี้มันจะมีเห็นไหม Legion มีกระสุนระเบิดนะครับ แคมปัสมีกระสุนหีบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันดียังไง สังเกตนะครับ มันจะมีไอคอนเพิ่มเข้ามาให้เรานะครับ เวลา ที่ตัวปืนเลยครับ ว่าเนี่ยมีความสามารถอยู่อย่างถ้าเป็นปืนแคมปัสเนี่ยครับเรามีกระสุนหีบ เวลาเราเก็บหีบมันก็จะได้กระสุนเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนปืน Legion เนี่ยเวลายิงลองสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็ลองไปปลดล็อกนะครับ พี่ก็บอกแล้วนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เวลายิงนะครับ มันก็จะไหมครับหยุดระเบิด ซึ่งพี่ว่าดีนะ เป็นปืนธรรมดาที่ดีเลย มันทำให้แบบเวลาเราต้องใช้ทำเฟสผ่านด่านใช้กระสุนระเบิดเนี่ยครับ เราก็จะ โอเคเลยนะ อย่างอันนี้ก็เพิ่มกระสุนหีบนะครับ เดี๋ยวเราดูเวลาเก็บหีบนะครับ เวลาได้ปกติมันจะได้หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ อันนี้ยังนะครับ พอดียังไม่ได้กระสุนหีบนะครับ ไม่เป็นไร ยังไงมันต้องเก็บได้ตั้งหีบแล้ววะ เออ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ นี่เก็บกระสุนหีบไปนะครับฟับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถ้าปกติมันจะเป็นสี่นะครับ นี่เพิ่มเป็นแปดแล้วนะครับ ครับ ก็ทำให้เราแบบ มีโอกาส survive ในโหมด อีเวนต์มากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับอย่างตัวนี้ก็ ยิงแล้วเป็นกระสุนระเบิดนะครับ ก็ทำให้แบบ ทุ่น boost เยอะครับ เวลาแบบมันมีภารกิจใช้กระสุนระเบิดน้องก็สามารถใช้ปืนนี้ทำภารกิจได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันมีปืนนะครับ ที่พี่มีก็คือเป็นปืนแกตลิงนะครับ มันจะทำให้ยิงได้เร็วขึ้น ซึ่งพี่มองว่าพวกนี้ skin พวกนี้ เอามาใช้งานได้ดีนะ จุดนี้เราควร อืม ใครที่แบบมีข่าวก็ไปลองหาซื้อดูครับ อันนี้พี่ก็ให้ดูแล้วนะ มีอันไหนบ้างที่ว่ามีอัปเดตขึ้นมาเนาะ เพราะว่าตอนแรกมันมีบางอันที่ไม่มีนะ พี่เพิ่งมาสังเกตเห็นนี่แหละ ก็เลยมารีวิวให้ดูกัน อะไรอย่างนี้ครับ อ่ะแล้วก็มีปืน ให้ลองดูนะครับว่ามันเร็วต่างกันนะ อืม นี่ก็ไม่เป็นไร เอาของผ่านก่อนเดี๋ยวมีปืนให้สาธิตให้ลองนะครับ ของพี่มันจะมีตัวเป็นแกตลิงนะครับ ที่พี่ซื้อ skin มา ตัวอื่นพี่ยังไม่ได้ปลดนะครับ เพิ่งพี่ก็เพิ่งเห็นนี่แหละว่ามันมี แกตลิงพี่เพิ่งสิบสองเลยครับ จริงๆชิ้นส่วนพอนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อัพเพราะยังไม่ค่อยได้ใช้ครับ ส่วนใหญ่จะใช้ปืนหลักๆประจำมากกว่า แต่อันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ว่ามันใช้ดียังไงนะ แล้วก็มีอะไรวะเนี่ย เอาปืนเพลิงนี่หรอวะ เออ มันมีเฟสด้วยนี่หว่ากระสุนระเบิดเนี่ยครับ เราก็เอาปืนนี้ไปด้วยก็ได้ เออ ไหนๆก็ต้องใช้อยู่แหละ จริงมันมีเฟสธนูด้วยนะ แต่เดี๋ยวพี่ค่อยมาเล่นแล้วกันครับ รีวิวของกันเนาะ ไม่ว่ากัน เอา ไป แล้วก็รีวิว แล้วก็มาสาธิตการยิงกันดูนะครับ ยิงไม่เร็วขึ้นนะครับ ก็ยังโหลดเหมือนเดิมแต่ว่าสังเกตนะครับ เดี๋ยวเวลากระสุนหมดนะครับ มันจะใส่กระสุนได้เร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเป็นรูปกระสุนเห็นไหมครับ ตรงไอคอน ข้างกับข้างกระสุนนะครับ ถ้าปกติมันจะโหลดช้าครับ เดี๋ยวพี่จะยิงให้หมดให้ดูนะครับ ฟืบอ้าวเออลืมไปวะไม่มีกระสุนนี่วะสังเกตนะครับเห็นไหมครับเวลาใส่ฟึบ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 ใส่เร็วขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ เรามีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันใส่กระสุนได้เร็วครับแต่เวลายิงก็ยังโหลดช้าเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ต้องย้ำนะครับ ดีขึ้นบ้างนิดนึงครับตรงที่ว่าแบบทำให้โหลดเร็วขึ้นนะครับปกติมันก็โหลดช้าหน่อย ก็ดีกว่าไม่มีนะครับอันนี้ แต่มีหลายปืนนะครับที่เพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาครับเห็นไหมครับมันยิงเป็นกระสุนระเบิดเวลาศัตรูมันอยู่ใกล้ๆกันมันก็จะโดนเอฟเฟกต์ระเบิดกันเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับอ้าวอันนี้เสือกเดินขึ้นหน้าพอดี <laughs> ยิงไม่โดนเลย เชี่ยจริงเดี๋ยว เห็นไหมครับมันก็มี skin ที่มีประโยชน์นะครับพวกนี้เราก็สามารถหาดูได้นะสังเกตง่ายๆครับมันจะมีเขียนว่าเพิ่มอะไรบ้างหรือถ้าเราไม่รู้จริงดูเข้าไปดูมันจะราคาประมาณอยู่ที่หมื่นหนึ่งครับ ก็เป็นยังไงครับบางคนอาจจะไม่รู้จุดนี้ลืมไม่เคยเข้าไปเช็ค skin นะครับก็ลองเข้าไปเช็คดูนะครับว่า มี skin อันไหนที่น่าสนใจน่าซื้อบ้างเพราะส่วนใหญ่พี่ว่าคาวเหลือเฟือแล้วดูของพี่ก็ได้ครับ มีแสนแสนกว่าอันเลยนะครับซึ่งบางอันพี่ยังปลดล็อกไม่ไม่ถึงเงื่อนไขครับก็เลยยังซื้อไม่ได้นะครับ เพราะจุดหนึ่งที่ไปอัปเกรดบางปืนด้วยแล้วบางปืนมันเป็นปืนที่พี่ต้องใช้ทำอีเวนต์ประจำไงครับก็เลยต้องอัพไปก่อนนะครับ ก็น่าจะเห็นประโยชน์ของ skin แล้วนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ไม่ได้ซื้อกันเงี้ยก็ ไปลองหาซื้อกันดูครับมันก็ทำให้เราเล่นเกมได้สะดวกขึ้นนะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ยังไงวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ